จุดเด่นของที่ร้านนะคะ ไส้ทั้ง สิบสอง ไส้จะทำมาจากน้ำตาลมะพร้าว คือไส้จะไม่หวานมาก เวลาเราทานเราจะรู้สึกว่ามันกรอบนอกนุ่มในค่ะ ราคา ยี่สิบ บาททุกไส้ค่ะ สวัสดีค่ะทรายนะคะ จากปังก้อนทองสาขาท่าม่วงค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขนมปังปิ้งเตาถ่าน มีทั้งหมด สิบสอง ไส้ เหตุผลที่ทรายมาเริ่มขายขนมปังก้อนทองนะคะ เริ่มมาจากทรายชอบทานขนมหวาน และก็คือได้ไปทานขนมปังก้อนทอง และก็คือรู้สึกว่ารสชาติจะหวานกำลังดี ไม่หวานเกินไป คือหวานละมุนนะคะพี่ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาขายปังก้อนทองที่ท่าม่วง ตอนนี้เปิดมาได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ จุดเด่นของที่ร้านนะคะ ไส้ทั้ง สิบสอง ไส้จะทำมาจากน้ำตาลมะพร้าว คือไส้จะไม่หวานมากไส้จะละมุนนะคะ ขนมปังที่ร้านจะมีความหอมของนม ปังจะนุ่มเมื่อย่างกับไฟอ่อนๆ แล้วจะเวลาเราทานเราจะรู้สึกว่ามันกรอบนอกนุ่มในค่ะ วิธีการทำนะคะ step แรกก็คือเตรียมขนมปัง แล้วก็ทาเนยค่ะ ทาเนยบางๆ เสร็จแล้วก็นำไปปิ้งนะคะ ให้ขนมปังออกสีน้ำตาลอ่อนๆ คือถ้าขนมปังสีน้ำตาลอ่อนๆ เราจะรู้แล้วว่าขนมปังอ่ะกรอบนอกและก็นุ่มในค่ะ เมนูขายดีก็จะเป็นสังขยาใบเตย นมข้นโบราณ ชาไทย อาครีมมะพร้าวฝอยทองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมีเป็นช็อกโกแลต ดาร์คช็อกโกแลต นมโอวัลติน ครีมข้าวโพด แล้วก็จะเป็นหมูหยองพริกเผา หมูหยองสวีทมายองเนส ราคา ยี่สิบ บาททุกไส้ค่ะ เวลาเปิดร้าน สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ตรงข้ามร้านแสงทองนะคะ หรือถ้าง่ายๆเลยลูกค้ามองไปที่วินรถตู้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าวินรถตู้อยู่ข้างๆ เบอร์โทรศัพท์ทางร้าน ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม แปด เก้า เก้า สาม หก ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่ร้านนะคะ ทางร้านมีบริการ Delivery ของฟู้ดการนะคะ แล้วก็ของ Delight to You นะคะ โทรสั่งได้เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากลองทานขนมปังปิ้งไส้ทะลัก ถ้าผ่านไปผ่านมาท่าม่วงทรายก็ขอฝากร้านปังก้อนทองนะคะ ลองแวะมาทานดูนะคะ แล้วลูกค้าจะติดใจค่ะ ขอบคุณค่ะ